ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นเล็กของวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านอิชิครับออกมาปลื้มลูกทีมปราสาทสายฟ้าเลยครับที่เก็บ3คะแนนต่อเนื่องหลังเปิดบ้านเอาชนะฉลามชลไป2-1ในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกนัดที่ 27 พร้อมนับถอยหลังสู่แชมป์ลีโวไทยลีกสมัยที่ 7 เลยครับโดยเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาครับกับความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลลีโวไทยลีกคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะชลบุรี FC ไป2-1ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าเก็บเพิ่ม3คะแนนขยับไปมี57แต้มโดยที่เกมต่อไปครับที่มีคิวพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนั้นซึ่งหากว่าทีมเก็บ3คะแนนได้ในเกมนัดหน้าจะทำให้ปราสาทสายฟ้าเป็นแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2021 ทันทีเลยครับโดยหลังจบเกมครับทางด้านมาซาทาดะ อิชิครับเฮดโค้ชของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ออกมายอมรับเปิดเผยเลยครับว่าเกมวันนี้ผมดีใจที่ทีมของเราสามารถคว้าชัยชนะและเก็บ3คะแนนได้แต่ถ้าพูดถึงรายละเอียดของเกมผมก็มองว่าวันนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราคว้า3แต้มได้ครับและในสถานการณ์ของเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแต่ในครึ่งเวลาหลังชลบุรี FC มีจังหวะฟุตบอลที่เร็วขึ้นจึงทำให้เกมรุกของเราทำได้ไม่ดีพอและเกมนัดที่ต้องบุกไปเยือนเดกู FC ครับที่ประเทศเกาหลีใต้ก็มั่นใจเลยครับว่าทีมของเราสามารถบุกไปคว้าชัยชนะได้เพราะเราได้ซ้อมหรือได้เตรียมทีมไว้อยู่แล้วและในแต่ละเกมครับเราก็ไม่คิดว่าจะแพ้อยู่แล้วแหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอิชิครับก็ได้มีการพูดถึงทางด้านเจ้าอาร์มสุภชัยครับหลังจากเจ้าตัวซัดไป2ประตูครับขึ้นแทนดาวซัลโวไทยลีกณตอนนี้ทางด้านอิชิครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าทางด้านสุภชัยคือนักฟุตบอลที่ยิงประตูได้ดีและมีความสามารถสูงอยู่แล้วก็ดีใจกับเขาและอยากให้สุภชัยทำผลงานที่ดีแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับและด้วยฟอร์มเล่นแบบนี้ผมเชื่อว่าสุภชัยจะสามารถไปเล่นฟุตบอลที่เจลีกได้เลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลีโวไทยลีก 2021 นัดต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจาก BG ปทุมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาตรงณสนามช้างอารีนาแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมากันที่ทางด้านสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า fc กันหน่อยครับได้ออกมายืนยันเลยครับว่าได้ตั้งทางด้านเควิน แบล็คเวลล์กุนซือชาวอังกฤษเข้ามาคุมทัพครับโดยมีทางด้านโค้ชตุ่มหลังศิวุฒิกับทางด้านเคลังกาวงมาผนึกช่วยทีมอีกครั้งเลยครับโดยหลังจากที่ทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์ โพธิ์อ้นได้โชว์สปิริตลาออกจากการเป็นกุนซือใหญ่ให้กับทางด้านสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า fc เพื่อรับผิดชอบต่อผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของบอร์ดบริหารของทีมล่าสุดครับทีมอย่างทางด้านสวาทแคทก็ได้แต่งตั้งกุนซือคนใหญ่คนใหม่เป็นเชียร์บริครับโดยได้กุนซือชาวอังกฤษวัย 63 ปี อย่างทางด้านเควิน แบล็คเวลล์เข้ามาคุมทัพในฐานะกุนซือใหญ่ของทางด้านสวาทแคทแหละครับโดยทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับก็จะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันศุกร์ที่ 11 มีนาคมนี้เลยครับก่อนจะเข้ากระบวนการกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด -19 จากนั้นจะเริ่มคุมทีมสวาทแคทโดยฝึกซ้อมทันทีในช่วงไทยลีกพักเบรกช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ทีมจะยกพลไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่สนามของทางด้านอันมักกุดีสเตเดียมย่านหนองจอกราวประมาณ 1 สัปดาห์เลยครับโดยล่าสุดครับทางด้านบังหยีวรวีมกุลดีครับบทบริหารของทีมในฐานะประธานของทางด้านบริหารของทีมครับของทางด้านนครราชสีมา มาสด้า fc ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันเลยครับว่าผมขอเรียนชี้แจงกับการเปลี่ยนแปลงหัวหน้ากุนซือในทีมของทางด้านนครราชสีมาว่าทางโค้ชโจธีรศักดิ์ โพธิ์อ้นอดีตกุนซือได้ตัดสินใจที่จะลาออกเองเพื่อรับผิดชอบต่อผลงานที่เขาทำไม่ได้ตามเป้าหมายตรงนี้ครับผมเรียนว่าเป็นเรื่องของคำว่าวิถีทางฟุตบอลที่เมื่อเขาทำผลงานได้ไม่ตามเป้าหมายเขาก็ขอพิจารณาตัวเองด้วยการลาออกตรงนี้ผมและบอร์ดแบรนด์ของทีมทุกคนต้องขอชื่นชมในความสปิริตของเขาและขอบคุณกับช่วงเวลาที่ผ่านมาที่คุมทีมมาตั้งแต่ปีทางด้าน 2019 เป็นต้นมาเลยครับโดยหลังจากนั้นครับทางด้านบางหยีครับก็ได้ออกมายอมรับอีกเช่นเคยเลยครับว่าส่วนการที่ทีมได้ตัดสินใจเลือกทางด้านเควิน แบล็คเวลล์เข้ามาคุมทัพให้ครับนั้นต้องบอกว่าผมได้รับการแนะนำจากเพื่อนที่สนิทกันที่อังกฤษมาซึ่งผมได้เพื่อนรายนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่โดยเมื่อพิจารณาจากโปรไฟล์ต่างๆนะครับถือว่าเป็นกุนซือที่มีฝีไม้ลายมือแม้จะไม่เคยมีประสบการณ์ในลีกมาก่อนแต่การทำงานผ่านที่ผ่านมามากมายในฟุตบอลของทางด้านลีกของอังกฤษนั้นไม่มีอะไรต้องห่วงอยู่แล้วโดยเป้าหมายของเรานั้นเบื้องต้นขออยู่รอดโดยไม่ต้องตกชั้นให้ได้ก่อนโดยขณะนี้ยอมรับว่าทีมยังมีความเสี่ยงต่อการที่จะตกชั้นอยู่เลยครับและส่วนที่จะนำเข้ามาอีก2คนส่วนโค้ชใหม่นั้นครับก็คือทางด้านโค้ชตุ้มลังสิวุฒิกับทางด้านเคลังกาวงส่วนสตาฟโค้ชก็ชุดเดิมทั้งนั้นแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่3ครับมากันที่ทางด้านโค้ชโจกันหน่อยครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตพี่ๆเขากันด้วยครับเมื่อออกมาตีข่าวครับว่าทางด้านโค้ชโจเนื้อหอมอีกแล้วครับเมื่อบิ๊กทีมตามจีบคุมทัพหลังแยกทางกับทางด้านสวาทแคทแหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านธีรศักดิ์ โพธิ์อ้นกุนซือขวัญใจแฟนบอลนครราชสีมามาสด้า fc เพิ่งที่จะประกาศลาออกจากตำแหน่งหลังเข้าประชุมกับบอร์ดบริหารเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งทางทีมทางด้านสวาทแคทครับก็ได้แต่งตั้งทางด้านเควิน แบล็คเวลล์อดีตกุนซือของลีดยูไนเต็ดวัย 63 ปีเข้ามาคุมทีมครับโดยมีทางด้านเคลังกาวงอดีตกองหลังเยาวชนทีมชาติไทยเป็นผู้ช่วยโค้ชแหละครับล่าสุดครับทีมข่าวของทางด้านเว็บไซต์บอลไทย .com ครับได้รับรายงานจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ครับว่ามีสโมสรระดับชั้นนำในไทยลีกได้ติดต่อทาบทามโค้ชโจเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่เลยครับแต่อย่างไรก็ตามต้องรอการตัดสินใจของทางด้านโค้ชโจกุนซือวัย 43 ปีเนื่องจากเจ้าตัวเพิ่งจะแยกทางกับทีมเก่าและต้องการเวลาในการตัดสินใจอีกสักพักว่าจะกลับมาทำงานต่อหรือไม่หรือรอให้จบฤดูกาลก่อนแล้วค่อยมาเริ่มงานกับสโมสรใหม่เลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามากันที่ความเคลื่อนไหวของสโมสรหนองบัว พิชญ fc กันหน่อยครับทีมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ของศึกฟุตบอลลีโวทรี 2021 ที่รั้งอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง โดยมีแต้มตามหลังกลุ่มลุ้นโควต้า AFC แชมเปี้ยนลีกเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นแหละครับซึ่งหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทางด้านพญาไก่ชนในฤดูกาลนี้ครับคงหนีไม่พ้นทางด้านแฮมิลตัน ซัวอาเรสกองหน้าชาวบราซิเลียนที่ยิงไปแล้ว 14 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์หลังดาวซัลโวของศึกไทยลีกอยู่ในเวลานี้แหละครับล่าสุดครับทีมข่าวของทางด้านเว็บไซต์บอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้รับรายงานมาว่าจริงๆแล้วในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลทางด้านแฮมิลตัน ซัวอาเรสเกือบจะไม่ได้เล่นกับทางด้านพญาไก่ชนในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้แหละครับเนื่องจากเจ้าตัวทำผลงานในการซ้อมได้ไม่ดีนักและปรับตัวยังไม่ได้กับสภาพแวดล้อมและสภาพอากาศและแม้จะเซ็นสัญญาไปแล้วก็ตามนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ดีครับทีมหนองบัว พิชญ FC ครับก็เกือบที่จะหากองหน้ารายใหม่เข้ามาแทนที่ของทางด้านแฮมิลตันอยู่แล้วครับเพราะยังไม่เชื่อมั่นในตัวของกองหน้าชาวบราซิลเรียนรายนี้เท่าไหร่นักแต่ทว่าทางด้านโค้ชวังท้อยชัยดำรงอ่องตระกูลเฮดโค้ชของทางด้านพญาไก่ชนยังคงไว้วางใจในเจ้าตัวพร้อมตั้งให้โอกาสเจ้าตัวในการพิสูจน์ตัวเองโดยมีผลงานของสโมสรและตำแหน่งหัวหน้าผู้สอนเป็นเดิมพันแหละครับและท้ายที่สุดครับหัวหอกวัย 30 ปีรายนี้ครับก็ตอบแทนความเชื่อใจของทางด้านโค้ชวังและความเชื่อมั่นของเพื่อนร่วมทีมที่มีต่อเขาครับได้สำเร็จโดยกดไปถึง 14 ประตูพร้อมกับช่วยหนองบัว พิชญ FC ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นพื้นที่ของทางด้าน ACL ในเวลานี้อีกด้วยแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ